สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับนายตัวเองก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับอัปเดตตู้ปลานะครับ ตัวนี้เป็น EP 2 นะครับ วิธีการทำระบบ กรองแล้วก็ระบบ overflow ระบบต่างๆ ให้น้ำในตู้ปลามีความใสนะครับ EP 2 ตัวนี้ตู้เรายังไม่ได้ล้างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าระบบ overflow ของผมนั้นก็จะทำงานทุกวันจะมีการถ่ายน้ำนะครับ ถ่ายน้ำประมาณ 10% ทุกวัน นะครับทำให้น้ำมันก็ยังคงสภาพอยู่ นะครับให้ท่านผู้ชมสังเกตน้ำนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตอะไรใหม่นิดนึงนะครับ เรามาดูน้ำกันก่อน โอเคสำหรับใครที่ดู EP 1 มาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเอ๊ะมันมีอะไรเปลี่ยนไป โอเคเรามาดูครับ ตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไปจะเป็นตัวลักน้ำแบบ skimmer นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมได้ทำออกมาใหม่ เนื่องจากว่ามีคนถามผม หลายคนเลยว่าคุณต้นครับตัวเก่า skimmer ไอตัวลักน้ำเนี่ยทำยังไง วิธีทำยังไงประกอบยังไง ซึ่งผมก็อธิบายเป็นเคสต่อเคส แต่ก็ เหมือนจะยังเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกันเนาะ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เลยผมก็เลยจะมาทำตัวลักน้ำ ที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าตัวรูปแบบแรกอ่ะมีคนบอกว่าให้ผมทำให้หน่อยจะขอซื้อ ผมก็ไม่กล้าทำ เพราะมันดูแบบธรรมดาไปนะผมก็เลยไม่รู้จะขายยังไงดี มันดูธรรมดาไปวันนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมดูตัวนี้ ตัวลักน้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น skimmer เดี๋ยวผมจะให้ดูความแรงของน้ำนะครับ ตัวนี้เป็น skimmer นะครับ บน และก็ล่าง นะครับ บนและก็ล่างนะครับถ้าเกิดว่าตัวเก่าใช่ผมขาย ผมก็ไม่กล้าขาย ผมก็เลยอัปเกรดทำใหม่ ไล่ใหม่หมดเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวลักน้ำที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เวลาไฟดับไม่ต้องกลัวน้ำล้นครับ ผมทำระบบตัดน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับดูดล่างเหมือนเดิมนะ แล้วก็ดูดบนเช่นเดิมเลย สังเกตฟองอากาศนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูฟองอากาศที่มันวิ่งเข้าไปนะฮะใน skimmer เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้ได้ตั้งแต่ตู้ 48 60 72 84 96 นะครับ สามารถสั่งกับผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทำขายเรียบร้อยแล้วครับ มีคนร้องขอมาเยอะให้ทำขายให้หน่อยทำขายให้หน่อย ผมจัดให้เลยนะครับ จัดให้เลย ก็มาดูอัปเดตเรื่องของ น้ำมันก่อนนะครับ เรื่องของน้ำมันก่อนนะ สังเกตดูนะครับ ล้างไม่ล้างให้ท่านผู้ชมดูเชื้อรา <laughs> เชื้อราอยู่เหมือนเดิมนะครับนะตัวนี้เพิ่งให้อาหารก็ ตัว timer พัดลมยังไม่ทำงานนะครับตัว timer พัดลมทำงานปุ๊บไอตัวเศษอาหารข้างบนเนี่ยก็จะไล่ไปนู่นไปหา skimmer แล้วก็จ่อมลงไปใต้กรองเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวอาหารที่พื้นนะครับที่พื้นนะ เหมือนกันเวลาพัดลมทำงานปุ๊บก็จะไล่ไปด้านนู้นนะครับ แล้วก็ไปหา skimmer ที่รอดูดทั้งบนทั้งล่างไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตหลายเดือนแล้วน่าจะกี่เดือนละ5 เดือนได้มั้งตู้นี้ นะครับปลาของผมก็ตัวใหญ่ตัวโตหมดแล้วอ้อแล้วก็ ก่อนหนึ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับปลาเงินผม1ตัวด้วยนะครับวันนั้นผมไปเที่ยวกาญจนบุรีฝากหลานที่บ้านดูปลาเรียบร้อยเลยครับนะหลานให้อาหารปลานะครับหลานให้อาหารปลาแต่ว่าลืมปิดฝาของผม ลืมปิดฝาตู้ของผมเรียบร้อยเลยนะมังกรเงินผมโดดไปเลย นี่เขาจะเปิดไว้แบบนี้นะครับให้อาหารปลาโอเค นี่ครับเดี๋ยวให้เราดูน้ำกันนี่น้ำวนลงเห็นไหมท่านผู้ชม สังเกตฟองนะครับจะเข้าไปหมดเลยเห็นไหมฮะ วนลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็สิ่งที่มันลอยอยู่ก็จะไหลลงไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตข้างบนผมยังไม่เคยถ่ายด้านบนให้ท่านผู้ชมดูเลยเนาะ ตัวนี้ให้ดูรางก่อนครับตัวนี้ที่ผมทำมาเนี่ย ที่ผมออกแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นรางสไลด์นะครับ มันก็สามารถสไลด์ปุ๊บปิด ไฟในธรรมดามากเลยนะครับไฟตัวนี้จะเป็นฐานขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรางสไลด์ สำหรับเปิดเปลี่ยนถ่ายปลานะครับ ถ้าตู้ที่ท่านผู้ชมสั่งประกอบหรือว่าไม่ใช่สั่งประกอบตู้ที่มีขายทั่วไปอาจจะทำรางแบบนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นรางธรรมดามากเลยผมแค่เอาแผ่นอลูมิเนียมตัวนี้มาแปะแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็สามารถสไลด์ได้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็สไลด์ได้นะครับแล้วก็พูดเรื่องปลาเงินกันปลาเงินตัวนี้หลานผมลืมปิดเรียบร้อยเลยครับกลับมาจากกาญจนบุรีปลาเงินผมแผ่กับพื้นเลยโอ้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โอเคไปดูน้ำลงกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับตัวดูดบนนะครับให้ท่านผู้ชมสังเกตน้ำนะครับ ตัวนี้ผมอัปเดตแค่ด้านหน้านะครับด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวเวลาที่ใครต้องการสนใจเดี๋ยวเรื่องราคาทักมาถามผมในไลน์แล้วก็เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้อีกทีนึงนะครับ ผมอัปเดตแค่ด้านหน้าให้ดูก่อน นี่คือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับตัว skimmer นะครับบนแล้วก็ล่างนะครับ ตัวนี้เป็นคล้ายๆสะดือแหละครับนะแต่ว่ามันจะเป็น skimmer ทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับสำหรับดูดเหนือน้ำแล้วก็ดูดใต้น้ำนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับไล่มาฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ผมอธิบายไปแล้วหลายคนก็ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวใครที่อยากทราบก็ค่อยทักส่วนตัวผมมาแล้วกันเนาะแล้วก็จะดูดน้ำลงไปข้างล่าง แล้วก็ทิ้งไปในใยแก้วเหมือนเดิมโอเค มาพูดเรื่อง ตัวนี้ก่อนนะครับตัว skimmer แล้วก็ตัว ลักน้ำตัวนี้นะครับตัวใหม่ที่ผมออกแบบมาตัวนี้นะครับจะทำให้แรงเหวี่ยงของน้ำตัวนี้ในการดูดลงมากขึ้น แล้วก็แรงเหวี่ยงของน้ำในการดูดขึ้นมากขึ้นเนื่องจากผมออกแบบมาตัว skimmer ตัวนี้ให้ มันสามารถหมุนเป็นแรงเหวี่ยงได้นะครับทำเป็นฟันเฟือง ที่จะทำตีน้ำให้เป็นแรงเหวี่ยงลงไปก็เป็นลักน้ำเหมือนเดิมไม่ใช้ไฟนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาที่ท่านผู้ชมหรือใครสนใจทำเองทำไม่ได้สักทีนะโอเคไม่เป็นไรผมมาตามคำเรียกร้องแล้วทำขายเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นตัว skimmer สีดำสีดำตัวท่อสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังข้องอตัวพวกนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยลงมาตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวหมดเลยนะครับสีขาวไปถึง ตัวนี้เลยนะครับผมจะให้มาถึงวาล์วตัวนี้แล้วหลังจากวาล์วตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องต่อเองนะครับก็แค่ต่อท่อลงกองไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่อทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่ขนส่งมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคนี่ก็คือรูปแบบที่ผมให้ดูก่อนตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับเวลาที่ผมทำจำหน่ายจริงๆนะ ก็คอยอัปเดตนะครับเดี๋ยวก็จะมีจำหน่ายแน่นอนนะครับเรื่องราคาสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะทำขนาดตู้ 48 60 นะครับ48 20 แล้วก็48 24 นะครับแล้วก็60 20 60 24 60 30 นะครับแล้วก็72 20 72 24 72 30 นะครับแล้วก็84 30 84 40 นะครับ แล้วก็96 30 96 36 96 40 นะครับก็จะมีทุกขนาดเดี๋ยวเราจะทำกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคสังเกตน้ำก็จะเริ่มเขียวๆนิดนึงนะมันอยู่นานนะเพราะตอนนี้ผมเปลี่ยนน้ำแค่วันละ 10% นะครับน้ำจะเขียวค่อนข้างง่ายนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับก็ยังคงใสอยู่นะนี่คือตัว ลักน้ำที่ทุกคนกำลังรอคอยแล้วก็ตามหานะครับมีคนทักมาถามผมส่วนตัวเยอะแต่ว่าผมก็อธิบายไปก็บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้เนาะ เวลาไล่ระบบจริงๆก็ไม่ลงตัวอีกนะครับผมเลย ทำมาเบ็ดเสร็จเลยสำหรับใครที่ต้องการให้น้ำบ้านตัวเองใสแบบนี้เนี่ยนะให้น้ำบ้านตัวเองใสแบบนี้ถามว่าถ้าเกิดไม่ติด overflow ทำได้ไหมครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ติด overflow ทำได้หมดเลย นะครับจะ overflow หรือไม่ overflow ตัวลักน้ำตัวนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด overflow ก็คือไม่ต้องเจาะตู้หลักด้วยผมการันตีว่าไม่ต้องเจาะตู้หลักแล้วน้ำไม่มีล้นแน่นอนนะครับน้ำไม่มีล้นแน่นอนนอกจากวันใดวันหนึ่งนะครับ วันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งมี อะไรอ่ะมีอะไรหนักๆหล่นจากด้านบนไปกระแทก skimmer สแกปกระแทกท่อ ลักน้ำตัวนั้น หักแค่นั้นเองนะครับน้ำหยุดดูดแค่นั้นเองนะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ตำแหน่งที่ผมแนะนำให้วางคือวางบริเวณริมนะครับ วางบริเวณริมเพราะว่าบางทีปลาที่ตัวใหญ่ๆมากเนี่ยมันจะกระโดดแล้วแบบไปชนได้นะไปชนก็มีโอกาสทำให้น้ำตัวนี้หยุด การทำงานแต่ก็ไม่มีผลกับตู้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ต่อ overflow ถึงตัวนี้จะหยุดทำงานแต่ว่าทุกอย่างก็ดำเนินตามปกติก็แค่หยุดทำงานแค่นั้นเองน้ำไม่มีล้นตู้นะครับ ไฟดับปั๊มไม่ดูดน้ำก็ไม่ล้นตู้ผมออกแบบมาให้สำหรับมีการ ตัดน้ำเรียบร้อยแล้วเวลาที่ไฟดับเนาะ โอเควันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเป็น EP 2เนาะท่านผู้ชมก็คงเห็นสภาพในตู้ว่าเป็นยังไง นะครับ สังเกตดูนะครับมีหลายคนอาจจะคุณต้นล้างตู้หรือเปล่าไอ้นี่มาแตะไอ้นี่ไม่ใช่ล้างตู้นะฮะตัวนี้ผมไว้ขัดคราบสีขาวข้างบนเห็นไหมฮะมันจะมีคราบแบบสีขาวติดอยู่นะไว้ขัดบนตู้นะครับ ให้สังเกตตัวเชื้อรานะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพอดียังไม่ค่อยมีเวลาก็ มา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันเนาะบางทีแบบว่าผมไม่มีเวลาในการทำคลิปตัดต่ออะไรอย่างนี้ให้นะครับก็เป็นถ่ายแบบถ่ายต่อเนื่องไปเลยไม่ได้ตัดต่อกันแล้วกันเนาะก็มาบอกวิธีแล้วเนาะ วิธีการทำเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับส่วนตัว skimmer ไม่ต้องไปนั่งทำเองแล้วครับมีขายแน่นอนแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าถูกนะครับ skimmer 4 นิ้ว 2 ตัวนะครับ ตัวล่างตัวบนแถมสีดำอีกนะครับสีดำเป็นสีที่สั่งพิเศษนะครับเคลือบพิเศษนะครับสีไม่หลุดล่อนง่ายนะครับ นะแล้วก็เป็นท่อสีขาวของยี่ห้อท่อน้ำไทยด้วยนะครับวัสดุทุกอย่างจะมีใช้2อย่าง2ยี่ห้อคือท่อน้ำไทยแล้วก็ SCG นะครับ2ยี่ห้อเลยเพราะนั้นเนี่ยเกรดมาตรฐาน PVC เนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ มาอัปเดตปลาผมนิดนึง มังกรยังอยู่ดีนะมังกรอินโดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ปลาเงินนะ ปลาเงินก็หายไปตัวแล้วแต่ผมต้องไปหามาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ เสียใจเหลือเกินปลาเงินผมหายไปแล้ว โอเควันนี้ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับใครที่ต้องการสอบถามอะไรผมนะครับอันไหนที่ผมบอกได้ผมก็จะบอกนะครับอันไหนที่ผมบอกไม่ได้ผมก็ขออนุญาตเก็บเป็นความลับนิดนึงนะครับบางทีมันจะมีสูตรเล็กๆน้อยๆ ที่ผมไม่สามารถบอกท่านผู้ชมได้จริงๆนะครับผมขอไว้เป็นในการทำสินค้าผมจำหน่ายนะครับแล้วก็ตัวไหนที่ผมบอกได้ผมก็จะพยายามบอกแบบไม่มีกั๊กนะครับก็ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเนาะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับสนับสนุนสินค้าผมด้วยนะครับตอนนี้ก็มีกองคลอรีนนะแล้วก็มีตัวลักน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็มี skimmer จำหน่ายด้วยนะครับ นี่ครับตัว skimmer นะ มีตัว skimmer จำหน่ายนะครับ ราคาทักมาถามเลยครับผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าทุกที่ที่คุณไปเคยไปดูมานะครับถูกกว่าทุกที่ที่คุณเคยดูมาพูดผิดตลอดเลย <laughs> โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว เห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับตัวนี้เป็นตัว สะดือนะครับสะดือสำหรับใครที่ต้องการเลี้ยงปลาคาร์ฟเป็นบ่อก็มีนะ หรือไม่ก็ เลี้ยงปลาในตู้สามารถใส่สะดือแล้วก็ skimmer ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ตัวดูดเป็นปั๊มนะครับแต่ตัวที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่เนาะตัวนั้นจะเป็นตัว แบบลักน้ำนะโอเคเรามาดูนิดนึงครับ อันนี้เป็นสีดำด้านนะครับท่านผู้ชม ตัว skimmer นะสีฟ้าก็มีแล้วก็เดี๋ยวจะทำสีขาวด้วยนะครับผมจะทำสีขาวให้ด้วยนะ เผลอๆอาจจะเป็นขาวมุกด้วยนะครับก็ยังไงติดตามผลงานดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคก็อัปเดตแค่นี้นะครับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอีกประมาณสัก 2-3 เดือนค่อยมาอัปเดตตู้นี้กันใหม่ทีหนึ่งว่าจะมีอะไรมาใหม่อีกบ้างนะผมก็จะพยายามผลิตสินค้าของผมซึ่งพยายามออกแบบให้ไม่เหมือนใครและให้ไม่มีใครเหมือนแล้วก็พยายามคิดสิ่งที่คนอื่นไม่เคยคิดไม่เคยทำนะครับผมจะพยายามทำให้ได้ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยแล้วก็บางคนอาจจะติผมเรื่องกองเรื่องอะไรพวกนี้โอเคทุกอย่างผมรับไว้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ผมก็ <coughs> ไม่ได้ปิดกั้นสำหรับใครที่จะคอมเมนต์เพราะว่าผมต้องบอกก่อนผมเพิ่งเข้าวงการไม่นานนะครับใครที่คอมเมนต์เนี่ยผมรับฟังทุกความคิดเห็น นะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะส่วนไหนที่ผมคาดคิดว่าผมทำได้ดีแล้วเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีนึงนะครับ โอเควันนี้นายตัวเองต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราก็จะมีคลิปดีๆเพิ่มไปเรื่อยๆวันนี้นายตัวเองสวัสดีครับ